นี่นะครับวัดสวนแก้วก็อยู่ในเขตของนนทบุรีนะครับ เนี่ยครับเข้ามาขนไปละ ตู้เย็น <laughs> รู้สึกจะได้ตู้เย็นนะ อันนี้นะครับ
ทำเพิ่ม
อ๋ออันนี้ซื้อไปแล้วใช่ไหม อันนี้ซื้อจากชั้นไหนครับ
ชั้นสาม
อ๋อชั้นสามนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ ใครอยาก อ๋อเหรอ
ซื้อไปสองเครื่อง
อ๋อร้านสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับ
ทีวีขายเยอะ
อ๋อเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่ สนใจตู้เย็นเครื่องทำความเย็นนะครับพัดลมแอร์ อ่าเครื่องปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ อยู่บนชั้นสามนะครับชั้นสามขออภัยนะครับวันนี้ไมค์ผมพัง อาจจะใช้ <laughs> เสียงจากโทรศัพท์เลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะชั้นสามซูเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะครับอยากได้ตู้แช่พัดลมนะครับ หม้อหุงข้าว นะร้านนี้รู้สึกเขาจะจำหน่ายพวก ปั๊มน้ำด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ร้านเรามีเบอร์โทรไหมเอ่ย
มีค่ะ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหกค่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์สี่หกเจ็ดค่ะ
ครับผมโดยทั่วไปอะไรบ้างอ่ะ
โดยทั่วไปก็มีหม้อพวกเครื่องปั่น
หม้อหุงข้าว
พวกพัดลม ไอน้ำ แอร์เคลื่อนที่
เนี่ยครับ
จ้ะ
ที่เห็นเนี่ยฮะ
อาค่ะ มีหมดเลยค่ะ พัดลมพัดลมตัวใหญ่อุตสาหกรรม
พัดลมพัดพัดลม
พวกปั๊มน้ำค่ะ
เครื่องปั๊มน้ำนะครับ
จ้ะปั๊มน้ำ
แล้วก็จะมีพวกเอ่อ หม้อหุงข้าว
จิปาถะเยอะแยะค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง
<laughs> เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับคือพัดลมอ่าแอร์เคลื่อนที่นะครับฮา ฮาตาลินะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่อง
เยอะค่ะ เป็นเตาอบ ทำขนม
มีเตาอบ พัดลมนะครับคือหลักๆเลยนะครับท่านผู้ชมอยากได้ อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบถ้ามีห้องใหม่ๆเนี่ยโอ้โห
ข้าวใหญ่เจ็ดลิตรห้าลิตรมีหมดนะคะ
โอ้โห
ถ้าใครต้องการทำร้านอาหารมาซื้อได้เลยค่ะ
ยัง เออนี่มาทำร้านอาหารอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อ่า
ประมาณ
ห้าลิตรอยู่พันสี่ค่ะ
พันกว่าบาทเองนะนี่ราคาหลักพันนะครับ ราคาหลักพันร้านเราอยู่ชั้นอะไรนะครับ
อ่า ชั้นสามค่ะ
ชั้นสามนะครับ
ชั้นสามเดินเข้ามาข้างในเลยค่ะ
ชั้นสามนะครับผม ก็จะเป็นพวก หม้อหุงข้าวนะครับแล้วก็จะเป็น ไมโครเวฟนะครับ ผมขึ้นมาชั้นสามนะครับคือเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องครัวต่างๆนี่แต่ว่าต้อง ต้องแวะร้านนี้เลยเนี่ย เตาแก๊ส อันนี้ราคาติดไว้นี่ใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ ตู้อบนี่อย่างพวกนี้สามร้อยห้าสิบนะครับ เป็นกระทะ สำหรับคนอยู่บ้านเช่าอะไรพวกนี้นะ ตู้นึ่งนะสามร้อยกว่าบาท เครื่องอบต่างๆนะครับ พัดลมนะ แล้วก็จะมีแอร์เคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินถอยหลังจะชนไหมเนี่ย
สนใจปั๊มน้ำมาได้นะคะ ไม่แพงค่ะ สองพันกว่าบาท
ปั๊ม ปั๊มน้ำนี่สองพันกว่านะครับ
ถูกค่ะ สภาพสวยๆ
นี่ ปั๊มน้ำนะครับสองพันกว่าบาทนะ นี่ร้านนี้เขาเรียกครอบคลุมเลย ครอบคลุมนะครับ ก็คือมีอ่าหลักๆเลยมีหม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าวแล้วก็พวกเครื่องทำความเย็นนะครับ กระติกน้ำร้อน เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ นี่พวกเตารีดก็ประมาณแปดสิบ ร้อยกว่าบาทเองนะ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่อยู่ชั้นสามนะ ชั้นสาม พัดลมที่เป็นขาแบบนี้ อันนี้
พัดลมอุตสาหกรรม
อันนี้เขาเรียกพัดลมอุตสาหกรรมนะครับ
ใช่
คือยังไงครับราคา
อ่ามี ตั้งแต่พันสี่ ถ้าตัวสามขาก็ยี่สิบห้านิ้วก็จะพันพันเก้า
อืม
ไม่แพงค่ะ
ประมาณพันกว่าบาทนะ
ขายดีค่ะ ช่วงหน้าร้อนขายดี
หลักพันนะครับ ที่นี่หลักพันเลย ร้านเราก็เปิดทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะครับ อยู่ชั้นสามนะ
เปิดทุกวัน
ต่อจากร้านฝั่งนี้เลย <laughs> ร้านฝั่งโน้นอึกทึกครึกโครมนะครับ
ลูกค้าเยอะมาก
<laughs>
ตู้เย็นทุกสภาพ
อ๋อนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยืนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิดนึงครับหันหน้ามานิดนึงครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ แนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับผม